สวัสดีครับ นี่เรา ดองของเล่น มาแล้ว สดๆใหม่ๆซิงๆ โอเคเดี๋ยวตั้งก่อน มาวะ นี่นะครับ สิ่งที่เราได้มาวันนี้ นี่ไง หัว EVANGELION นะครับ อันนี้ นี่นะครับ ไม่ใช่ของผม พี่ผมฝากซื้อ นี่นะครับ เรามาดูกันก่อน เขียนว่าถังป๊อปคอร์น EVANGELION นะครับ ธรรมดาใช้ซ้ำได้ ห้ามใช้ไมโครเวฟ ไม่มีใครเอาเข้าอยู่แล้ว โอเค ไปดูกันนะครับ เหนื่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งนี้ นะครับ ไป เงียบ นี่ เราจะให้ดู ความสูงก่อนกัน เทียบกับอะไรได้ เทียบกับ ที่ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้ว นี่มา โอเค มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ความสูง ดูหัว นี่คือความสูงของ อีวาถังอีวานะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับถังกันดั้มนะ โอเค ความสูงของหัว อีวาสูงกว่าหน่อยนึง นะครับ ถ้าวัดที่ปลายหัวเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ มาดูอีวาอย่างเดียวนะครับ หรือว่า จะเทียบกับถังของ Transformer ไม่ต้องก็ได้มั้ง หรือเทียบไหม เทียบก็ได้ รอก่อน โอเค อันนี้เป็นถัง Optimus นะครับ นี่นะครับ ถังของ Optimus ก็ พูดได้ว่า ใกล้เคียงนะครับ ถ้านับจากปลายสุดนะ โอเค Optimus ไปได้ เงียบ ต่อมาเราจะมาดูว่า ถังของอีวา ทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะ แล้วก็ ด้านหลัง รายละเอียดด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะ สีสวยมาก โอเค หัวเปิดได้ไหม หัวเปิดได้ โคตรสวยว่ะ เดี๋ยวปรับอีกทีเข้าไป ตึ๊บ ตึ๊บ อ่ะ ตึ๊บ นะครับ นี่คือ หัว ที่เปิดได้ประมาณนี้ ในนั้นมีอะไร นะครับ ก็ น่าจะ ประมาณนี้นะ ผมจะยังไม่ ใส่ ขาวนะครับ เนื่องจาก เป็นของพี่ชายนะ โอเค อันนี้มี รอย นิดหน่อย ไม่นิดเหรออันนี้ปะวะ มี อ๋อ มันเป็นทั้งสองข้างนะครับ อ๋อ เอาไว้นี่ไง เอาไว้เปิด จะได้ไม่ติดนะ แต่ว่าอันเนี้ย ไอ้ตรงขีดเนี่ยรอยจริงๆนะครับ โอเค ตอนซื้อก็ ผมไม่รู้ว่าเลือกได้ไหมนะ แต่ว่าผมไม่ได้เช็คหรือเลือกมานะครับ เดี๋ยวดูหน้าชัดๆอีกทีนะ โอเค อ๋อ นี่ข้างๆก็มีรอยหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะ รอยตรงนั้น ก็ไม่รู้ว่าพนักงานจะให้เช็คไหมเนาะ แต่นี่นะครับ หน้า ชัดๆ โคตรสวย โคตร สวย สวยมากนะครับ แฟนถามว่ามันคืออะไร ของดี แค่นั้นแหละ เรียบร้อย ก็ น่าจะลากันไปสำหรับ หัวถังป๊อปคอร์นอีวา นะบัดนี้จริงๆมีแก้วด้วยแต่ว่าผมไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ ก็หารูปดูได้ตาม เว็บไซต์ของเมเจอร์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม รีบไปซื้อกันนะครับ 590 บาทจ้า